เอาจริงๆร้านค้านี่ไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ ต้องรอของใหม่ๆมา วันๆเปิดมาก็ไม่มี นี่ไง ของตัน โอเค เกมดีๆที่คุณต้องมีใน Identity ไฟว์ มาแล้ววันนี้พร้อมบั๊กใหม่ๆเสมอ งง คุณเองก็มี skin ได้เพียงเขียนมาที่ Richman Shop ที่ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม Identity V ในราคาถูก ผ่อนสบาย มีเงินคืนแถมเข้าไวฝุดๆ เติมเกมในเว็บรับ Richman ขอใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนง่าย มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ขนาดจิมมี่ยังโอเค เร็วเข้าก่อนจิมมี่จ้องจะเล่นคุณ <laughs> จากประสบการณ์การแฮ็กบ้านมากว่า สิบ ปี แน่นอนว่าเราน่ะสามารถที่จะแฮ็ก ไอ ดี พี่คิวเข้ามาได้อยู่แล้วนะคะไปถึงพี่คิวอนุญาตให้รันเข้ามาเล่นอยู่แล้วฮะพี่เขาเป็นคนใจดี เชื่อรันนะ ไม่เชื่อรันแล้วจะเชื่อใคร เพิ่งเห็นด่านนะว่าเป็นด่านโรงพยาบาลภาคฤทัยแหมแหมแหม ก็ต้องมาดูกันแล้วแหละว่าเล่นครั้งแรกมันจะเป็นจังใส มันคงไม่ง่ายแน่ๆ แต่ว่าก็จะลองดูฮะ อ่ะเอาแหละ ถ้าเกิดตรงนี้ก็คงต้องไปรอดูบ้านเล็กก่อนว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่า <laughs> ที่ที่ตัดขึ้นแบบนี้มันต้องมีสักคนปรับระดับกันหน่อย แล้วก็ว่ากลางอาณาเขตมาหันมาเจอตาเอะตัวเองว่าไงจ้าน้องสาวเอาจริงๆก็เวียนหัวนะ ตอนที่จังหวะเข้ากลางอาณาเขตแต่เราก็ปรับอาณาเขตกันสักหน่อย เพราะว่าเราจะเข้าไปหาเขาแบบมันสต็อปจริง ดังจึงเลย อ่ะล่ะ แถวนี้เหมือนจะไม่มีคนแต่เขาวางไอ้จ่อยไว้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ มาตรงนี้เชียร์น้องสาวของพี่ปรับอาณาเขตของข้าแล้วข้าก็กางเอาไว้ไม่ดูไอ้จ่อย ไม่มีใครเห็นเนาะอืมจริงๆล้างลูกตาสไลด์ก็ดีอ้าวมีคนอยู่ใกล้ๆเฮ้ยหนุ่มไอ้หนุ่มทางอย่างนี้ได้เหรอวาละอาพับไม้แต่ไม่โดนสตันนะพี่ตัวแฟบพอดีข้าแมวพุ่มท่านไหนดูซิจะเข้ามาช่วยได้หรือเปล่าหรือยังไง มีอาณาเขตนะแน่ใจนะเมจิกเชียดคุงเมจิกเชียดคุงจะเข้ามาเจ้านี่ก็ได้ยังไงอะถอยกลับมาโดนตีแน่และนี่ก็คือคนที่มั่นใจว่าจะตีโดนจะตีว่าว <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรนายไม่เห็นใช่ไหมตะกี้เนี่ยมามาเอ้าใช้เป็นคาถาตีหัวหมาไปอย่างนี้ไหนดูซิจะมาช่วยตัวเก้าอี้หลอกเลยว่าตีไปแค่ติดเสี้ยวเอาวางจ่อยเอาไว้อย่างนี้ไม่เป็นไรตามเจ้าของก่อนเจ้าของนี่ต้องมากันแล้ววางอาณาเขตมาแล้วเดี๋ยวก็ก่อนเล็งดีๆนี่อ่ะอ้าวไม่โดนไม่เป็นไรเอาใหม่เราไม่ปริงนี่ไงบิงกับไปกับโบที่จะสามารถแก้ตัวได้เสมอ เฮ้ยเครื่องเขาเสร็จไปเครื่องนึงแล้วโอ้แต่โอเคอยู่เราก็ยังสามารถที่จะได้สาวน้อยคนนี้ไปไปเฟสที่สองไหนดูซิมีห้อง basement หรือเปล่าอ่ามี basement อย่างนี้นี่น่าสนใจที่เราไปลองลงไปกันเถอะน้องสาวทำไมเราไม่โชคดีมากแบบว่าวางอาณาเขตแล้วก็ warp มาที่ห้องวีได้เหมือนชาวบ้านเขาสิ่งที่เราทำได้คือการลากแบบโอพยศมาก เดินเซไปเซมาอ่ะเดี๋ยวเราไปโดนโซนเครื่องข้างบนสักหน่อยอยากจะรู้เหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยในความคิดรันนะโซนค่อนข้างที่จะยากมากเลยหรือจริงแล้วต้องวางสองครั้งแล้วก็วางไปที่เครื่องไหนลองสักหน่อยสิเขาจะวางสองครั้งกันไปยังไงนี่กลางมาวางเครื่อง คือรันทำอะไรลงไปอ่ะ เออ กลับมาดูกันต่อดีกว่าว่าตรงนี้จะมีใครมาช่วยเหลือน้องสาวคนนี้หรือเปล่าหูขึ้นอย่างนี้อาจจะมีสักคนมาไหนซ้ายขวาอ้าวดับแล้วโอเคน้องโดนขายทิ้งแล้วแหละลาก่อนเมคขนุกสุดใจ เรามาหาคนที่สองเลยดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดี เห็นว่าแถวนี้มีตรงนั้นระเบิดอะไรอ่ะจ่อยหรือเปล่าต้องไปดูก่อนตาเออ่ะไม่จ่อยนี่ปลดล็อก skill กันซะเลยนี่ทำแบบเท่ๆถึงๆกันไปทำลายกำแพงก็อาณาเขตของข้า เฮ้ยนั่นมัน magician คุงกลางอาณาเขตมาเอ้ยเดี๋ยวเขาสวนทางกลับไปแล้วใช้ไปกระถาไอ้หมอนี่มันรู้แก้วมันเก่งนักในในรู้ซีตีกันไปหลบอยู่หลังไม้อย่างนั้นเหรอพ่อหนุ่มคุงตีดักไม้ไปยังไม่โดนเฮ้ยนายจะมาสวนอาณาเขตของฉันไม่ได้นี่เป็นอาณาเขตของฉันพับไม้เฉยเลยมามาน้อง magician ไม้พี่ตีซะดีๆโอ้ไปไหนแล้วเนี่ยเออเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยพับไปกำแพงพี่จ๋าพี่จะทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะแล้วสาวน้อยมาจากไหนตอนนี้บอกเลยว่าช่วยโอ้ยก็ไม่น่าทันแล้วน้องเพราะว่าพี่คนนี้เนี่ยจะต้องเป็นของข้าปั๊บเลยนะอะเอาเอาไปไหนกันเอาเอาเข้า พบกันที่หน้าปะโอ้อย่างนี้นี่เองพี่ magician เป็นแผนการที่วางเอาไว้สินะมานี่เลยอย่าบอกนะขังตัวเอง ใครเป็นขังตัวเองได้เหมือนเราอีกอะหล่อเท่เหล่ท่อหล่อลื่นก็แบบนี้แหละเขาน่าอยู่แถวนี้แหละไปได้ไม่ไกลหรอกก็ต้องโดนสักทางนี่ขังกลางอาณาเขตคิดว่าจะไปไหนได้ไกลอะพี่เป็นเชียดคาถาก็หมดแล้วมันคงจะไม่ได้หรอกนะจังหวะนี้ต้องเป็นของข้าคนเดียวหิ้วขึ้นมาในประตูเปิดหรือยังนะฝั่งตรงข้าม เอ๊ อาจจะเปิดแล้วหรือเปล่าไม่รู้ล่ะ teleport ไปดูก่อนแล้วกันอาตาเอ๋ตัวเองอุ้ยมีน้องโอ๊ยน้องก็ผลักพี่เก่งเก่งปฏิบัติสาวน้อยเราไม่ได้แหลกกันทั้งเกมเลยนี่ไงเจอพบรักที่หน้าปากซอยอืมเอาล่ะ แล้วพี่อีกคนนึงเขาอยู่ไหนคะบอกมาแล้วจะปล่อยอ่าล้อเล่นไม่ปล่อยหรอกไปนั่งเก้าอี้ซะดีๆนางหนูอุ้ยตรงเก้าอี้มีแมวด้วยอ่ะ <laughs> ขอแย่งนั่งหน่อยนะน้องแมวเอ๋ยสีสวัสดนี่เขาต้องไปช่วยกันแน่นอนไม่ช่วยให้ตีตูดเลยเราล่ะต้องไปกางอาณาเขตกันเขาไว้เหมือนเห็นอะโคแบทอยู่ตรงนั้นนะหลังต้นไม้ ไม่น่าที่จะเนียนนะเราแบบเราวางอาณาเขตแล้วกั้นสกัดเขาไว้ดีกว่ามานี่เลยเขาเป็นคุกนี่ไงจะไปกี่บอลไปไหนบอลโคลนไม่ชอบชอบแต่บอลรสสตรอเบอรี่ แน่นอนว่าเปิดประตูใช่ไหมอืมหูมันยังไม่ดับไงอยู่แถวนี้แน่ๆวางซะเลย โอ้ไม่เป็นไรอยู่นอกอาณาเขตเราก็ไล่ขึ้นมาใหม่ได้มาเลยไปเชียนไปทางไหนซ้ายขวาหน้าหลัง เอ บี เอ บี ดูตรงนี้บอกเลยตีตีดักไปไม่ได้กินหรอกเจ๊ พวกเขายังมีความหวังพวกเขายังไม่กดยอมแพ้อะโคแบทหรือว่าเจ้าจะลุกขึ้นมาอย่า ไม่ให้ลุกหรอกปะนั่งเก้าอี้สบายๆที่โซนตรงนี้บอกเลยว่านุ่มนิ่ม มากๆถึงแม้จะไม่อุ่นเพราะมีใครนั่งก่อนแล้วว้าไปหาเคียนเลยนี่ อย่าง professional พังไม้ไปหนึ่งทีเสียบเสียบไงจ๊ะ สุดท้ายพวกเจ้าก็ต้องสยบตรงใต้เขาค่ะ ถือว่าเป็นการกำจัดพยานนะฮะที่เห็นว่ามีคนเล่นเบลอเดอเดอที่สร้างกำแพงแล้วขังตัวเอง จริงๆถือว่าเล่นสนุกมากเลยนะเป็นตัวที่แบบว่าจะต้องฝึกฝนนิดหน่อย <laughs> ไอ้รันก็เล่นแบบว่าอะไรก็ไม่รู้ดังนั้นทุกคนช่วยลบความทรงจำสิ่งนี้ออกไปจากสายตาของทุกคนด้วยนะฮะ ไม่เลย งั้นก็คงช่วยไม่ได้ รันคงจะต้องระเบิดทุกคนทิ้ง โอ้ยก็เหมือนกับบ้านเรานี่แหละที่นี่ของดีของตำบลของบ้านเรานะคะ เอาไงดีจัดบ้านใหม่ไปเลยดีไหมเนี่ย เอาวันว่าอุ๊ย <coughs> อะโหลพี่
รันไอดีพี่เด้งอ่ะ
เอ้ยทำไมอ่ะทำไมมันเด้งอ่ะ
มันมันมีใครเข้าไอดีพี่ปะเนี่ยเดี๋ยวนะทำไม
เอ้ยไม่ ไม่พี่พี่
ใช่เหรอรันไม่ได้เข้าเหรอ
เออไม่ได้เข้าพี่
โอ้โหแล้วกุญแจบ้านพี่ข้อหายเนี่ยรัน
ที่ผีอีส้มมาไปแน่นอนพี่
อีส้มอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวอีส้มมันต้องมาจัดการกับพี่ต้องจัดการกับผีอีส้มแล้วพี่ต้องไปจัดการมัน
จริง จริง
อย่าให้รู้นะว่าใครอีส้มอีส้มโดนแน่
เออ จริงๆพี่ส้มส้มมันทำพี่
จริงเหรอ
ใช่
งั้นพี่เข้าไอดีพี่เด้งกลับไปถ้าสมมติว่า พี่เข้าไอดีพี่ไป
ครับ
แล้วไอดีพี่ไปเล่นฮันอยู่
โอชิปเละไม่มีพี่
มึงใช่ไหมรันแกใช่ไหมแกเอาไอดีฉันไปไอ้รันไอ้ชั่วน้องชั่วน้อง